โรงเรียนบ้านช่อผกา ตำบลช่อผกา อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ซึ่งจัดการศึกษา 3 ระดับคือ ระดับประถมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น
ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ที่มุ่งจัดการศึกษาบนหลักธรรมาภิบาลตามมาตรฐานการศึกษา มุ่งพัฒนาระบบเทคโนโลยี สร้างพื้นที่แห่งการเรียนรู้คู่ชุมชน ผู้บริหารและครูมืออาชีพ ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณภาพ มีทักษะชีวิตสู่ศตวรรษที่ 21 น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มุ่งพัฒนาทักษะชีวิตให้กับนักเรียนในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในด้านการเกษตรที่สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ จึงได้มีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชา อัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน รวมทั้งการเข้าร่วมโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา และมีการขับเคลื่อนการดำเนินงานผ่านกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านช่อผกา มาตั้งแต่ปี 2565 เพื่อให้สมาชิกกลุ่มได้มีความรู้พื้นฐานด้านการเกษตร ได้ลงมือปฏิบัติจริง และปรับเปลี่ยนวิธีทำการเกษตรให้ทันสมัยและง่ายขึ้น
สวัสดีครับ ผมนายวันชัยลินทะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านช่อผกา จากที่ได้รับตำแหน่งที่โรงเรียนบ้านช่อผกา และได้ศึกษาบริบทของชุมชน ในเขตบริการทั้ง 5 หมู่บ้านของโรงเรียนบ้านช่อผกาทำให้ทราบว่าในพื้นที่ส่วนนี้เป็นพื้นที่ที่ หลักโดยการเกษตร เป็นหลัก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวทำไร่ และก็ปลูกผักในวิถีชีวิตของ เด็กนักเรียน ในชุมชนในเขตบริการโรงเรียนบ้านช่อผกา จึงมีความเกี่ยวข้อง กับเรื่องของการเกษตร ดังนั้น ทางโรงเรียนบ้านช่อผกา ซึ่งได้รับการสนับสนุน จากเกษตรอำเภอชำนิได้ ริเริ่มมีแนวคิดในการจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านช่อผกา และได้มีการจัดตั้งขึ้นเมื่อเดือนมกราคม 2565 โดยมีแนวทางในการพัฒนาเพื่อให้สมาชิกของกลุ่มได้มีคุณลักษณะที่เป็นเกษตรกรที่ดี ในการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่องดำเนินงานในการแก้ไขปรับปรุงพัฒนาโดยลำดับ เพื่อให้สมาชิกในกลุ่มได้ฝึกฝนทักษะทางด้านเกษตรกร และมีวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ในการขับเคลื่อนไปสู่จุดหมายของทำการเกษตร และใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวบ้านที่ทำการเกษตร ในการที่จะเป็นวิทยากรหลัก เพื่อให้กลุ่มยุวเกษตรได้นำมาใช้ในการส่งเสริมประกอบอาชีพทำให้โรงเรียนบ้านช่อผกาได้มีโครงการเข้ามาเกี่ยวข้องในหลาย ๆ โครงการ ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร โดยการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาใช้ นอกเหนือจากการปลูกแบบวิถีชาวบ้าน พื้นฐานแบบดั้งเดิม โรงเรียนบ้านช่อผกายังสามารถที่จะนำเทคโนโลยีเข้ามา เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมให้ลูกๆได้ใช้เทคโนโลยีมาเป็นองค์ประกอบในการปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อยกระดับความรู้และสิ่งต่างๆ ให้เด็กสามารถนำไปประกอบอาชีพได้
ในการดำเนินกิจกรรมด้านต่างๆ โรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์และสนับสนุนทั้งความรู้ การฝึกอบรม เงินทุน และวัสดุอุปกรณ์ จากทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเรื่อยมา ประกอบด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเกษตรอำเภอชำนิ มูลนิธิมีชัยพัฒนาวีระไวทยะ มูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชน บริษัทมิตซูบิชิอิเล็กทริกไทยออโต้พาร์ทจำกัด บริษัท SC ยอห์นสันแอนด์ซันจำกัด เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกกลุ่มได้ฝึกทักษะด้านต่างๆ ให้มีความรู้และมีประสบการณ์ในงานอาชีพ นอกจากสมาชิกกลุ่มจะได้ฝึกทักษะด้านการเกษตรผ่านกิจกรรมการเกษตรต่างๆแล้ว ยังได้รับการฝึกทักษะทางด้านธุรกิจ โดยการเข้าร่วมโครงการธุรกิจนักเรียน ซึ่งดำเนินการภายใต้กองทุนธุรกิจนักเรียนของโรงเรียน จัดให้มีกองทุนให้นักเรียนได้กู้ยืมเงินลงทุนทำธุรกิจ เมื่อดำเนินการครบ1 ปี แต่ละธุรกิจจะต้องส่งคืนเงินเข้าสู่กองทุน ทั้งเงินต้น ดอกเบี้ย และเงินบริจาคคืนสู่กองทุน ส่งผลให้ปัจจุบัน กลุ่มมีรายได้ทั้งจากการดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตร และเงินกองทุนธุรกิจนักเรียนกว่า 123,000 บาท
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูวิไลขาวสละค่ะ เป็นครูโรงเรียนบ้านช่อผกา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการภูมิลำเนาเป็นคน หมู่บ้านนี้นะคะ เป็นคนตำบลนี้ แล้วก็เคยเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนบ้านช่อผกานะคะ เป็น ครูที่ รักการเกษตรค่ะ แต่ไม่ได้จบการเกษตรนะคะ เพราะว่า มีปัญหาด้านการเงินตอนก่อนเรียนนิดหน่อยก็เลยมุ่งไปเรียนทางสายอาชีพค่ะ ก็เลยได้จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีในสาขาการบัญชี แต่ก็จิตใจก็ยังรักการเกษตรอยู่ค่ะ ก่อนที่จะย้ายมาโรงเรียนบ้านช่อผกาก็มีการทำเกษตรอยู่เดิมแล้วนะคะ ตัวเองก็รักในการเกษตรก็เลยอาสาที่จะมาช่วยดูแลในเรื่องของการเกษตรของโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียนก็เลยแต่งตั้งให้เป็น หัวหน้าโครงการร่วมพัฒนานะคะ ก็จะดำเนินการเกี่ยวกับการทำเกษตรในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกผักการเลี้ยงสัตว์นะคะ ก็ โรงเรียนของเราก็ได้รับงบประมาณจากหน่วยงานต่างๆนะคะ ช่วยสนับสนุนในเรื่องของเงินทุน ในเรื่องของ การอบรมต่างๆนะคะ ก็ได้เป็นสวนเกษตรอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งการเกษตรของเราหลักๆก็จะ เน้นในเรื่องของการปลูกพืชนะคะ ก็จะมีการปลูกพืชในแปลงดินนะคะ มีการปลูกพืชแปลงผักลอยฟ้า แล้วก็การปลูกพืชผักไฮโดรโปนิกนะคะ ซึ่ง ผลผลิตที่ออกสู่ท้องตลาดนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักพวกผักสลัดนะคะ แล้วก็มีการจำหน่ายให้กับผู้ปกครอง แล้วก็มีการจำหน่ายให้กับ ชุมชนนะคะ ก็ได้รับผลตอบรับดีมากเลยนะคะ ซึ่ง การทำการเกษตรนี้นะคะ ก็สามารถให้นักเรียนได้เรียนรู้ แล้วก็ขยายผลไปยัง ครอบครัวของนักเรียนนะคะ สร้างเป็นอาชีพให้นักเรียนได้อีกทางหนึ่งนะคะ ซึ่ง นอกจากจะเป็นขยายผลให้กับนักเรียนในโรงเรียนแล้วนะคะ โรงเรียนของเราก็ยังขยายผลไปสู่โรงเรียนข้างเคียงด้วยนะคะ ก็ได้รับโอกาสไปเป็นวิทยากรนะคะ ให้กับโรงเรียนต่างๆ หรือหน่วยงานต่างๆ ที่ ต้องการที่จะให้เราไปขยายผลในเรื่องของการเกษตรค่ะ การเกษตรของโรงเรียนเรานะคะ จะเน้นทำเกษตรแบบอินทรีย์นะคะ ซึ่งปุ๋ยที่เราได้นะคะ จากการใส่พืชผักต่างๆ ในโรงเรียนนะคะ จะมาจากการที่เราได้นำใบไม้นะคะ เศษหญ้าจากแปลงเกษตรต่างๆนะคะ เศษอาหารจากโรงครัวนะคะ ไปเป็นปุ๋ยหมักนะคะ แล้วก็นำปุ๋ยหมักกลับมาใช้ประโยชน์กับพืชผักสวนครัวของเรานะคะ ซึ่งเราจะเน้นเป็นเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดนะคะ เราจะไม่มีการใช้สารเคมีใด ๆ เลยนะคะ ซึ่งการเกษตรที่คุณครูได้ทำที่โรงเรียนนะคะ ก็ส่งผลดีไปยังครอบครัวของคุณครูด้วยนะคะ คุณครูก็ได้นำหลักการนะคะ ที่คุณครูได้รับที่โรงเรียนนะคะ ไป ต่อยอดที่บ้านของคุณครูนะคะ ตอนนี้ที่บ้านของครูก็จะมีการปลูกผัก นะคะ ปลูกผักสวนครัวเอาไว้ทานเองนะคะ ซึ่งการปลูกผักของคุณครูจะยึดหลักการที่ปลูกผักไว้ข้างบ้านนะคะ หรือเรียกว่าตลาดนัดข้างบ้านก็ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเราอยากจะใช้ผักชนิดไหนนะคะ เราก็แค่เดินไปข้างบ้านเราก็จะได้ผักชนิดนั้นที่เราต้องการนำมารับประทานนะคะ แล้วก็จะมีการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่งนะคะ โดยใช้กล่องโฟม เป็นกล่องโฟมที่กล่องโฟมมือสองนะคะ เราไปซื้อจากร้านเนื้อย่างนะคะ มาทำเป็น การปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็ได้ผลผลิตค่อนข้างดีนะคะ ก็มีเอาไว้จำหน่ายแล้วก็แจกจ่ายเพื่อนบ้านนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีเพื่อนบ้านที่สนใจอยากจะทำเช่นเดียวกัน ก็กำลังศึกษาให้ความรู้กับเพื่อนบ้านอยู่นะคะ
ภายใต้แนวคิดและคติประจำใจในการทำงาน ก้าวแรกไม่เดิน ก้าวสองไม่มี คุณครูวิไลจึงทุ่มเททั้งกำลังแรงกาย แรงใจ และเสียสละเวลา เพื่อพัฒนางานของตนเองและส่วนรวม กล้าลองทำในสิ่งใหม่ๆ มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ในสิ่งที่ได้รับมอบหมายอย่างดียิ่ง ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา ใจ และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน ทำให้สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร มีความเชื่อถือ เชื่อมั่น และไว้วางใจในการร่วมงานและกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างดี และคุณครูวิไลมุ่งหวังที่จะพัฒนางานของกลุ่มยุวเกษตรกร ให้มีความก้าวหน้า เข้มแข็ง และยั่งยืน เพื่อให้เป็นต้นแบบการเรียนรู้ของนักเรียนและชุมชน ช่วยปรับเปลี่ยนทัศนคติที่ไม่ดีต่อการทำการเกษตรของคนรุ่นใหม่ เพิ่มศักยภาพในการทำการเกษตรให้ทันสมัย เปิดกว้างทางความคิด และประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ สร้างเครือข่ายแหล่งเรียนรู้ให้อยู่คู่โรงเรียนอย่างยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายขวัญมนัส ประเสริฐอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกยุวเกษตร ของโรงเรียนบ้านช่อผกา โดยการเชิญชวนของครูวิไลเขาสละครับ หลังจากที่ได้เข้าร่วมกลุ่มยุวเกษตรกรของโรงเรียนบ้านช่อผกา ได้เรียนรู้มากมายจากการทำจริง และในตารางวิชาของโรงเรียนบ้านช่อผกา ในรายวิชาเกษตรปราณีตที่ได้นำระบบ Smart Farming มาใช้ในการเกษตร ของโรงเรียน และได้ไปประกอบวงจร Handy Sense และนำกลับมาพัฒนาที่โรงเรียนครับ กิจกรรมที่ผมได้รับผิดชอบก็จะเป็นการปลูกแตงโม และกิจกรรม ปลูกผักในวงบ่อ และก็จะมีการนำระบบ Smart Farming และก็ Handy Sense มาใช้ในกิจกรรมครับ ผมได้ใช้ความรู้นี้ไปพัฒนาต่อที่บ้าน โดยการวางแผนต่างๆของการปลูกข้าว และ ก็การ ทำแปลงเกษตรอื่นๆครับ
น้องไก่ขวัญมนัสเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี และมีความกล้าในการตัดสินใจ กล้าแสดงออกในสิ่งที่ดีงาม จึงได้รับความไว้วางใจ ในการทำหน้าที่เป็นประชาสัมพันธ์ กิจกรรมการเกษตรต่างๆ เป็นมัคคุเทศก์น้อย ในกิจกรรม Open House ปีการศึกษา 2566 จากแนวความคิดริเริ่มในการดำเนินกิจกรรมกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านช่อผกา ที่เน้นการฝึกปฏิบัติจริงในแปลงเกษตรของโรงเรียน ให้นักเรียนได้ลงมือทำผ่านการลองผิดลองถูก และค้นหาวิธีแก้ปัญหาด้วยตนเอง เพื่อสั่งสมประสบการณ์ตรงที่จะนำไปสู่การพัฒนาทักษะชีวิตหลายด้าน นำมาซึ่งผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม โดยสมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรได้เห็นคุณค่าและความสำคัญของการทำการเกษตร โรงเรียนและชุมชนมีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยและยั่งยืน เกษตรกรรุ่นเยาว์เกิดทักษะ มีความชำนาญด้านการเกษตร เคหกิจเกษตร ธุรกิจเกษตร การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จากการลงมือปฏิบัติจริง สมาชิกสามารถนำความรู้และประสบการณ์ไปฝึกปฏิบัติงานเกษตรที่บ้าน และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกจากนี้ กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านช่อผกา ยังกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ผู้ปกครอง และโรงเรียนเครือข่าย เป็นที่ยอมรับของชุมชน หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน